ครับผม นี่นะครับ ก็คือช่วงประมาณสามทุ่มครับ พี่นพรัตน์ก็ได้นอนพักผ่อนแล้วแต่ว่า ขาข้างขวาก็คือเขาจะนอนเหยียดนะครับเหยียดตรงนะครับสังเกตดูครับ อาการก็ดีขึ้นแล้วครับผม ก็พ่อ น้องดาวมงคลก็ได้มาไลฟ์สด ดูอาการ น้องนพรัตน์เหมือนกันครับ ช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่ง ประมาณนี้ครับ คือเขานอนหลับแล้วเขาได้พักผ่อนแล้วครับก็สบายใจแล้วครับ ดูครับดูเขานอน แล้วก็ถ้าซูมไป ดูครับดูครับ ตัวแสบครับน้องสาวเขาเองครับ นอนเฝ้าพี่ชายครับน้องแก้วตา ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้คือไม่ได้ไลฟ์สดครับ คือน้องนพรัตน์เขานอนหลับอยู่ครับ ถ้าเขานอนได้ก็คือ สบายใจแล้วครับเขาได้พักผ่อน นี่ครับตัวแสบตัวแสบนอนหลับ ตัวน้อยตัวน้อย ผมไม่กล้าพูดดังนะครับ ผมกลัวตื่น กลัวน้องเขาตื่นครับ คุณแม่เขายืนเฝ้า นอนหลับเฝ้าพี่ชายเลยครับ เดี๋ยวก็หายแน่นอนครับพี่นพรัตน์ของเราเก่งอยู่แล้ว ผมก็ขอบคุณนะครับทุก คอมเมนต์ทั้งคอมเมนต์ของ พ่อน้องดาวด้วยคือให้กำลังใจ พี่นพรัตน์กันเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุก กำลังใจครับผม แล้วก็ทั้งคลิปคอมเมนต์ของ ของผมเองครับที่ลงของพี่นพรัตน์ไปเมื่อตอน หัวเย็นครับ เดี๋ยวได้หาย มาซ่าเร็วๆแน่นอนครับผม แม่คุณแม่เขา ตอนนี้ก็จะยืนสลึมสลือเฝ้าลูกสาวครับ เวลานอนเขาคือ จะเป็นช่วง เที่ยงคืนช่วงตีหนึ่งตีสองครับผม ป้าป้าป้าลูกป้า เขาจะยืนเฝ้าลูกสาวเขาแบบนี้ทุกวันครับ พอถึงช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามลงมาครับเขาถึงจะนอนครับ เขาจะยืนเฝ้าตัวเล็กของเราครับ คุณแม่เขา ก็จะยืนหลับไปก่อน ครับผมคลิปนี้ก็ ต้องขอปิดไปก่อนครับเป็นคลิปสั้นคลิปเล็กๆลงอัปเดตอาการนะครับผมสวัสดีครับ